ไอีตนับอนในนังแท็กซี่ไปมอสิตนะทุกคนกลับบ้านตอนนี้กรแหวลเล่าตอนนี้อยู่บนทางด่วนอยู่ทุกคนรถปุติสนะทางด่วนไปไว เราก็มาหอดสวรรค์เลยตอนนี้เราก็อยู่สวรรค์่นะตอนนี้ก็ได้ <c oughs> กลับมาบา้านทุกคนอยู่คิวรถสวรรค์อยู่ตอนนี้สุดท้ายสบายดีทุกคนนะขัารถเมื่อบ้านกำลังเสียออกรถเก็กอกาเก็กอก รถเมืงอจพอรถก็จังจะทัชอาธิกรไหนก็ไดสแต่เมื่อหอดฟา